ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 test เสียงก่อนนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเสียงก่อนนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ เวลานี้ 5:39 แล้วนะครับ ก็เวลาเย็นแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเทรดในรอบเย็นของผมนะครับ ไหนๆก็จะเทรดอยู่แล้วก็เลยไลฟ์ซะหน่อยนะในการเทรดนะครับ เพื่อที่ให้ทุกคนได้ศึกษานะ เผื่อว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับ เรื่องการเทรดทั้งหลายแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็ลองเทรดโดยใช้วิธีนี้ดูก็ได้ครับ ซึ่งมันไม่ได้ยากอะไรแล้วก็เริ่มต้นง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ทุนไม่เยอะก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับสำหรับคนใหม่ที่เข้ามานะครับ ที่มาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก หรือมาเห็นช่องผมเป็นครั้งแรก ก็อาจจะยังงงว่าอันนี้กำลังจะเทรดทำอะไรกันนะครับ ก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าอันนี้คือเขาเรียกว่า binary option นะครับ เป็นการเทรดแบบ 2 ทาง binary ก็คือ 2 นะครับ option ก็คือทางเลือก สามารถเทรดได้ว่าจะขึ้นหรือจะลงเห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มอยู่ขึ้นหรือลงเห็นไหม เราสามารถเดาได้ครับว่าช่วงเวลา ตามที่เรากำหนดจะเป็น 1 นาที 5 นาที 15 นาที ถ้าจบช่วงเวลาที่เรากำหนดไปแล้ว ผลออกมาถูกก็ได้ตังค์ผิดก็เสียตังค์แค่นั้นเองนะครับ แต่การที่เสียตังค์เราเสียเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เราจะได้แค่ 86% เห็นไหมครับตรงนี้ ตรงนี้นะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะเดี๋ยวดูมันเปลี่ยนพอ86 เหมือนกันนะครับ เวลาเราจะเทรดนะครับ มันจะมีอยู่ 2 หมวดนะครับ binary กับ digital นะผมลองไปดู binary ก่อน binary ฮะมันลงว่า 84% น้อยกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเทรดที่ดิจิตอลดีกว่านะครับ 86 แต่ก่อนนะครับถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ย เวลามันปิดเสมอครับ มันจะเสียเงินนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าไม่เสียแล้วนะครับผมยังไม่เคยโดนนะ หลังๆนี้ยังไม่ได้โดนว่าปิดเสมอนะครับ ก็ได้ยินมาว่าไม่เสียเงินแล้วนะครับ ก็ถือว่าดี binary มันไม่เสียอยู่แล้วเวลาปิดเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนก็จะมาเทรดที่ดิจิตอลมากกว่า เพราะว่าได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับ ถึง 86 เลย นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราพอทราบแล้วนะครับ ว่าตัวของพื้นฐานเนี่ยของการเทรดนะครับ มันเป็นยังไงนะ กดขึ้นกดลงอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะ แนะนำให้สมัคร โบรก 8x นะครับ อันนี้ผมใช้อยู่นะครับ ใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับก็ สามารถสมัครได้ผ่านลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าสมัครผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกนะครับ ถ้าเกิดใครที่สมัครไม่ถูกนะก็ทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าคนที่สมัครเข้ามาใหม่แล้วล็อกอินเข้ามาทีแรกครับจะเจอเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นกราฟเส้นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าให้เราเปลี่ยนนะครับเนี่ยด้านข้างนี้เป็นสัญญาณนะที่ผมใช้อยู่เป็นแบบแท่งเทียนให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นแท่งเทียนเหมือนกันเลยครับกดที่ประเภทกราฟตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่แท่งเทียนนะครับตรงนี้ เราจะได้แท่งเทียนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราให้เปลี่ยนครับ time frame ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงตอนนี้มันลงมา5วิเห็นไหม5วิหมายถึงว่า5วินาทีจะขึ้นแท่งใหม่นะครับตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนนะเป็น1นาทีนะครับ สังเกตว่าเดี๋ยวกราฟจะเปลี่ยนไป อย่างนี้นะครับจะเปลี่ยนไปนะจากหลายๆแท่งรวมมาเป็นแท่งเดียวนะครับ กราฟมันก็จะมีหลักการของมันนะครับในการขึ้นลงเห็นไหมครับว่าเวลามันขึ้นบางทีมันก็ขึ้นสูงปี๊ดนะครับหรือว่าค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยนะมันจะมีหลายรูปแบบนะครับจะสังเกตได้เลยว่าเวลามันขึ้นหรือลงใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องนะครับมีสีที่สลับกันตลอดเช่นอันนี้เห็นไหมครับว่าเวลามันลงเนี่ยมันก็จะมีแดงสลับไม่ใช่ว่า มีแดงกับเขียวสลับกันไม่ใช่ว่าจะแบบแดงอย่างเดียวลงมาเรื่อยๆเนี้ยมันไม่มีนะครับอาจจะมีบ้างบางช่วงที่เป็นสีเดียวกันยาวๆอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นสีเดียวกันยาวๆเลยแต่ยังไงก็ต้องมีเขียวอยู่ดีนะครับในช่วงจังหวะนี้ถ้าเราเทรดในช่วงจังหวะนี้อาจจะถือว่าเราเข้าผิดจังหวะนะครับถ้าเราเทรดแบบ ขึ้นนะสมมุตินะถ้าเราเทรดขึ้นอย่างเงี้ยเราทบไม้ทบไม้ทบไม้มันก็ไม่ชนะอยู่ดีมันหลายไม้มากก็จะไม่คุ้มนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราเทรดแพ้เราเลือกทิศผิดทางนั่นเอง นะครับเราจะเน้นเทรดว่าตามเทรนด์มันไปทางไหนเนี่ยเราก็จะเทรดตามนั้นนะครับอ่ะสมมุติสัญญาณมา EU ผมจะลองเทรดเลยนะครับรอบมาทดสอบนะ EU นะครับ วิธีการเทรดคือถ้าลูกศรกดลงให้เรากดลงลูกศรชี้ลงให้เรากดลงลูกศรชี้ขึ้นให้เรากดขึ้นเราจะกดในแท่งต่อไปที่ราคาเปิดนะครับวิธีการกดก็คือต้องกดที่1วินาทีสุดท้ายตอนนี้เหลืออีก8วินาทีผมจะกดลงนะครับตั้งเวลาเป็น1นาทีให้เรียบร้อยใส่เงินนะครับเรียบร้อย3 2 1ผมกดลงครับ ผมจะเทรดทดสอบให้ดูก่อนนะครับเป็นไม้ทดสอบสำหรับรอบนี้นะครับถ้าเกิดว่าผ่านชนะ สมบูรณ์เนี่ยเราก็จะเทรดจริงกันนะครับ ก่อนที่ ตอนนี้ ผมก็จะ บอกหลักการก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงเทรดเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีการใช้ indicator ในการคัดกรองอีกทีแต่ตอนนี้ผมจะเข้าแบบว่าถ้าคนมีแค่สัญญาณอย่างเดียวเนี่ยสามารถจะเอาชนะตลาดได้ไหมนะครับ ตอนนี้รอก่อนอีก30วินาทีนะครับ ตามหลักการของการเทรดของสัญญาณ Sig-zy ก็คือถ้า ไม้ 1 ไม่ชนะให้ทบไม้2นะครับถ้าไม้2ไม่ชนะให้ทบอีกไม้หนึ่งถ้ายังไม่ชนะอีกเราจะ stop loss นะครับไม่ทบต่อนะครับ เพราะถือว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะครับเอาแค่3ไม้พอนะตามที่ผมบอกไปครับว่าการทบไม้ก็คือเพราะว่า เวลาเราเลือกสมมุติเรากดขึ้นเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเทรนเนี้ยกดขึ้นชนะเรียบร้อยนะครับชนะไหมชนะไหม โอเคชนะเรียบร้อยนะครับได้มา87เอ้ย 86.17 นะ ผมก็จะบอกว่าทำไมผมถึงทบไม้ครับก็คือเวลามันขึ้นเห็นไหมมันจะมีแดงสลับมาบ้างถ้าเราเข้าในจังหวะที่มันเป็นแท่งสลับกันแบบนี้นะอันนี้เป็นแดงเห็นไหมเราก็จะแพ้ถูกไหมครับแล้วการที่เราเข้าแค่ไม้เดียวมันเหมือนเราตัดโอกาสเรา ที่เราจะมีโอกาสที่จะเทรดแบบถูกทางอันนี้เราถูกทางอยู่ใช่ไหมเราเทรดขึ้น นะครับแต่มันเจอจังหวะที่มันย่อพอดีครับเลยแนะนำให้ทำการทบไม้นะครับแล้ววิธีทบก็คือทบประมาณ3ไม้นี่ผมว่ากำลังเหมาะสมถ้าเราทบไม้2ปุ๊บก็จะชนะตรงนี้เลยเห็นไหมครับถ้าเราเล่นตั้งแต่ไม้นี้นะให้เล่นตั้งแต่แท่งนี้นะครับแท่งต่อไปลงใช่ไหมผิดทางเล่นแท่งต่อไปชนะแบบนี้ครับก็ถือว่าเราก็ชนะได้เหมือนกันชนะที่ไม้2นะครับแบบนี้เราจะเทรดทั้งหมด เทรดเราจะทบทั้งหมดประมาณ3ไม้ถ้าเกิดว่า ไม่ชนะเราก็จะหยุดเหมือนกันวิธีการทบนะครับไม้ที่1เนี่ยสมมติเราลงอยู่100ไม้ที่2เราต้องใส่เป็น2เท่านะครับไม้ที่3เราก็ใส่เป็น2เท่าของไม้ที่2แต่ไม้ที่3เนี่ยบางทีคนอาจจะใส่เยอะกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมันได้แค่86เวลาเราใส่แค่2เท่าของไม้2เนี่ยบางทีกำไรมันจะได้เหลือนิดเดียวบางคนก็ต้องการกำไรเยอะขึ้นอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม้1 100ไม้2 200ปกติไม้3ต้อง400บางคนอาจจะขยับเป็น450หรือ500หรือ600เลยก็ได้เพื่อที่กำไรจะได้สมน้ำสมเนื้ออันนี้แล้วแต่บริหารการเงินได้เลยครับ ตอนนี้เราเทสกันไป1ไม้แล้วนะครับในระหว่างที่ผมรอสัญญาณต่อไปผมจะสอนตัวของเทคนิคที่ผมใช้คัดกรองเพิ่มเติมนะครับเส้นที่ผมใช้ประจำเลยนะครับคือเส้น EMA 25 วิธีการติดตั้งนะครับไปที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย moving average นะครับสำหรับคนใหม่ที่เข้ามานะครับใช้แคปไว้เลยก็ได้นะครับเส้นค่าเฉลี่ย moving average นะครับตรงนี้ กดเข้าไปครับผมใส่ตัวช่วงระยะเวลาตรงนี้เป็น25นะครับ แล้วก็ประเภทนะเป็น EMA ครับสีอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ชอบความหนาแล้วแต่ชอบได้เลยนะครับกดเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยก็จะเป็น25 EMA นะครับ เราจะได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มานะ เส้นนี้นะครับเอาไว้ทำการแบ่งเทรนของกราฟนะครับถ้าเกิดว่าตัวกราฟอยู่ด้านบนเส้นก็จะกดขึ้นเน้นกดขึ้นนะครับไม่ใช่กดขึ้นเลยนะเน้นกดขึ้นถ้าอยู่ล่างเส้นเน้นกดลงนะครับ อันนี้ จะกดขึ้นกดลงจริงอยู่ที่สัญญาณนะครับ แล้วก็รอดูสัญญาณก่อน ถ้าสัญญาณมาในจังหวะที่มันถูกด้าน เช่น ถ้ามันอยู่ด้านลงแบบนี้นะครับ แล้วสัญญาณให้กดลง เราก็จะมั่นใจครับว่าถ้าเรากดลงเนี่ยโอกาส win เราจะมีนะครับ ถ้าให้กดขึ้นจังหวะก็จะมั่นใจว่าเราก็จะ win เรามาดูนะครับ EU เห็นไหมครับ อันนี้ให้ขึ้นใช่ไหมแต่เหลืออีก 9 นาที 8 นาทีแล้วนะ สังเกตครับว่าไม่ได้ทะลุเส้นนะครับ ยังอยู่โซนล่างแบบนี้ถ้ากดขึ้นคือเราสวนอยู่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นผมก็คือไม่เทรดนะครับ ไม่เทรด เพราะว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะ เราจะต้องไม่เสียดายสัญญาณนะครับ เราจะต้องดูว่าถ้ามันเข้าเงื่อนไขเราค่อยเข้า ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเราไม่ต้องเข้าง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าสัญญาณของทาง 1 นาทีเนี่ย สัญญาณมาเยอะมากวันหนึ่งวันนี่มาเป็นหลายๆร้อยสัญญาณครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียดายเราเข้าตามรอบของเราอย่างผมเนี่ยผมจะเข้ารอบ ประมาณ ช่วงบ่ายแล้วก็มาช่วงเย็นช่วงรอบนี้แหละนะครับอันนี้คือรอบที่2นะครับแล้วก็อาจจะเป็นหัวค่ำ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรก็ได้นะครับอีกสักรอบนึงแบบน้อยๆไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณนี้แล้วเก็บแค่นี้พอแล้วนะครับไม่ต้องโลภนะ อย่างแท่งเมื่อกี้เห็นไหมมันจะชนะก็ปล่อยมันไปนะครับไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวสัญญาณก็มาใหม่นะ มันก็จะมีว่าชนะแบบนี้ก็มีอย่างหนึ่งก็คือเป็นไปตามที่เราคิดว่ามันจะลงต่อก็เป็นไปได้คือทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับเราใช้หลักสถิติในการเทรดนะครับไอ้วิธีการต่างๆพวกนี้มันไม่มีใครมากำหนดได้ว่า วิธีการนี้จะ 100% นะครับส่วนมากจะเก็บหลักการสถิติมาทั้งนั้นว่าส่วนมากแล้วมันจะเอาตลาดอยู่ยังไงได้กี่เปอร์เซ็นต์ win กี่เปอร์เซ็นต์เสียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เราก็จะเลือกเทคนิคที่ win สูงๆมาใช้ ครับ แต่เราก็มีโอกาสที่จะโดน loss ได้เหมือนกันเป็นเรื่องปกติคือทบ3ไม้แล้วก็ยังแพ้แต่เราจะใช้อย่างอื่นมาช่วยทำให้เราสามารถอยู่ตลาดนี้ได้ก็เช่นพวก การเทรดแบบมีวินัยนะครับแล้วก็การ บริหารการเงินนะครับบริหารการเงินหมายถึงเราจะไม่ใช้เงินทั้งหมดของเราในการเทรดนะครับในรอบเดียวเราจะต้องแบ่งเงินเป็นหลายๆกองนะครับเพื่อที่จะมีสามารถมีกองอื่นมาสู้ได้นะครับถ้าเกิดว่ากองแรกมันเสียไปแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมามีเท่าไหร่ใส่หมดเลย all in อย่างนั้นถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาทำยังไงก็จบใช่ไหมครับก็จบเหมือนกันนะเราควรจะแบ่งดีที่สุดครับเราไม่จำเป็นต้องเทรดไม้ใหญ่ตามพอร์ตที่เรามีแล้วก็เทรดเอาเท่าที่สามารถแบ่งพอร์ตแล้วมีให้สู้ต่อได้เรื่อยๆผมคิดว่าอย่างนั้นจะดีกว่านะครับกำไรไม่ต้องเยอะไม่ต้องหวือหวาแต่อยู่ได้ ยาวๆแบบนี้ดีนะครับบางวันอาจจะกำไรบางวันอาจจะขาดทุนเป็นเรื่องปกติให้มองเป็นธุรกิจแล้วกันนะครับแล้วเราก็ทำการ สรุปยอดเงิน ตอนสิ้นเดือนเราจะรู้เองว่า มัน กำไรหรือขาดทุนถ้าเรากำไรก็ถือว่าอยู่ได้ครับบางวันเราอาจจะติดลบเป็นเรื่องปกติครับบางวันเราก็กำไรใช่ไหม ขอให้เราเทรดแบบมีวินัยเราก็จะเจอกำไรมากกว่าติดลบในแต่ละวันนะครับ เห็นไหมครับว่า EU เนี่ย ลงมานะครับ ตอนนี้ลูกศรให้ลงนะ ผมจะเข้าไม้นี้นะครับ ผมจะเข้าสักเท่าไหร่ดี 300 ก่อนแล้วกัน test ไม่ต้องหนักมาก อันนี้คือจริงแต่ไม่เยอะนะครับ5 4 3 2 ไปกดลงต่อนะครับ volume sell มาเยอะมากนะครับ แต่มีโอกาสว่าอาจจะเจอแนวรับแล้วก็เด้งขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราจะเน้นว่าเราเข้า3ไม้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะมีการเด้งก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้ win ในไม้ต่อไปก็พอนะ เราเทรดเราเข้าใจหลักการมันเราก็จะไม่ซีเรียสมากครับ ก็รอดูก่อนนะครับ รอให้จบเวลาก่อน สัญญา เงื่อนไขของการใช้สัญญาณตัว1นาทีเนี่ยเดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยนะครับ1เนี่ยให้สมัครโบรกผ่านลิงก์นะครับ โดยทักแอดมินเข้ามาหรือกดสมัครผ่านลิงก์ก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจทักแอดมินดีกว่านะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2ฝากเงิน 1,500 บาท ตรงนี้จะเป็นทุนในการเทรดนะครับของเราเองไม่ใช่ค่าสัญญาณไม่ใช่ค่าธรรมเนียมอะไร เราสามารถถอนเงินออกได้ ถ้าเราไม่พอใจในสัญญาณเราไม่ชอบนะครับ สามารถถอนเงินออกได้เลยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นผมต้องทบไม้แล้วนะ3 2 ไปทบลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอผลนะครับเป็นไง volume sell เริ่มมานะครับ น่าจะ win นะครับ อีก26 วินาทีครับ อีก10วินาทีนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงครับดูลักษณะแล้วน่าจะ win แน่นอนนะครับสำหรับไม้นี้ โอเค win ไปเรียบร้อยครับเป็นไงบ้างตอนนี้ผมก็ได้ไป1ไม้แล้วนะครับแบบเบาๆนะไม่ได้หนักมากนะครับ ผ่านไปแล้ว1ไม้นะครับสำหรับรอบนี้โอเคใครที่เข้าใจหลักการนะครับก็สามารถจะไปต่อยอดได้นะครับตรงนี้ถ้ามีสัญญาณนะครับถ้ามีสัญญาณนะก็มีเงื่อนไขง่ายๆเองครับโอเคเดี๋ยวมาอีกสัญญาณหนึ่งเดี๋ยวผมขอเข้าก่อน อันนี้เดี๋ยวผมแคปเปิดไปก่อนแล้วกันผมขอเข้าไม้นี้ไม่รู้ทันหรือเปล่า EG นะครับ ผมขอดูก่อนว่าเข้าเงื่อนไขไหมพอได้อยู่ครับเพราะว่าอยู่บนเส้นนะผมจะลดลงเหลือ300พอนะครับมา โอ้โหถ้าปิดเขียวยังน่าเข้าถ้าปิดแดงไม่น่าเข้านะครับเพราะมัน sell เยอะแล้วนะครับกลัวว่ามันจะลงต่อนะสัญญาณอาจจะหายด้วยนะครับถ้าไม่เขียวไม่น่าเข้า6ใช้ได้ละใช้ได้ละ4 3 2 1ไปขึ้นต่อเลยครับ volume buy เริ่มมานะครับอาจจะวิ่งขึ้นต่อได้ คือมันเป็นรอบของเรานะครับผมก็เปิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ก็จะเทรดต่อเนื่อง 2-3 ไม้ถ้ามีเวลาก็3ไม้พอนะครับไม่เยอะกว่านี้ นะครับแล้วก็ จะหยุดเลยแล้วก็ปิดกราฟจบอย่างเงี้ยครับ คือมันสะดวกสบายตรงนี้แหละเราไม่จำเป็นจะต้อง นั่งเฝ้ากราฟเองดูสัญญาณเองนะครับว่าเข้าเงื่อนไขไหมหรืออย่างไรนะครับ แค่เราเปิดสัญญาณไว้ในเมื่อตอนที่เราพร้อมแล้วเราก็ดูว่าเข้าเงื่อนไขไหมกับเส้น EMA 25 เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็ เป็นไปตามเงื่อนไขเห็นไหมแต่ลุ้นหน่อยนะอย่าให้มันลงนะครับ เพราะฉะนั้นคือกราฟเนี่ยมันมีอะไรก็เป็นไปได้นะครับเราต้อง ดูให้จบก่อนมันจะลบไหมนะครับ ตอนนี้ผม ลุ้นก่อนขอลุ้นก่อนนะครับ6 5 4 3 2 1โอเค win เรียบร้อยครับโอ้ win เรียบร้อยขอแคปลงกลุ่มหน่อยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอแคปลงกลุ่มก่อน ไม้แรกของผมนะ ของตอนเย็นนี้นะครับแล้วก็ ไม้นี้อีกไม้หนึ่งนะ สวยงามสวยงาม มีกลุ่มนะครับก็อวดในกลุ่มนิดนึงนะครับว่าเทรดกำไรนะ โอเคตอนนี้เราได้กันไป2ไม้แล้วนะครับผมขอสักไม้หนึ่งแล้วกันในไลฟ์นี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับวินใช่ไหมครับคุณเด็ก YouTube ครับ โอเคได้เทรดตามหรือเปล่าครับถ้าเทรดตามยังไงก็เช็คเรื่องเวลาให้ดีๆนะครับเพราะว่า YouTube ที่ delay มากนะครับผมบอกไปว่าผมจะ ทำเป็นซูมนี่ยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ขออภัยทุกท่านด้วยบางคนรออยู่นะผมก็ยังเคลียร์คิวไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงจะรีบทำเป็นซูมให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ win ไปแล้วนะครับโอเคตอนนี้ก็ยังเหลือ ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออะไรอยู่ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> โอเค ก็ยังต้องรอผมรออีกสัญญาอีกอันนึงแล้วกันในไลฟ์นี้นะครับวิธีการง่ายๆเลยครับการที่จะได้สัญญาณตัวนี้ไปใช้นะครับอย่างที่ผมบอกคือสมัครโบรกผ่านลิงก์นะครับหรือทักแอดมินเข้ามาได้เลยเพื่อจะเริ่มต้นใช้สัญญาณนะครับ2ฝากเงิน 1,500 ตรงนี้เป็นทุนของเราเองนะครับไม่ได้เป็นค่าสัญญาณไม่ได้ค่าธรรมเนียมอะไรเลยเราเทรดเอาเงินจริงยังไงเราก็ต้องฝากเงินจริงนะครับผมคิดว่า 1,500 บาทเป็นจำนวนเงินที่เหมาะสมไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเอาจริงๆมันไม่ได้เยอะนะครับถ้าเกิดคนเทรดจริงๆบางคนฝากเป็นหมื่นนะเพื่อให้เราจะได้ไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่สำหรับ 1,500 เหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มต้น ซึ่งมันไม่ได้เยอะเกินไปนะครับถ้าสนใจที่จะลงทุนจริงๆนะครับ 1,500 ผมว่ากำลังโอเค เพราะจริงๆแล้วการฝากเข้ามา 1,500 ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเทรดไม้ละ500อะไรอย่างนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าถ้าฝากมา 1,500 เนี่ยให้เทรดไม้ละแค่30หรือ50ก็พอ นะเพราะว่าถ้าเราเทรด30หรือ50ถ้าเราเจอ loss 1ครั้งเราก็จะหายไปไม่เกิน500นะครับแล้วก็เท่ากับว่าเรามีทุนทั้งหมด3ก้อนอยู่ในพอร์ตนี้พอร์ตเดียว นะครับเราก็จะเทรดโดยการ save อย่างเงี้ยแหละนะผมไม่แนะนำให้เทรดเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงินทุนที่เยอะเราจะเทรดเยอะตามเงินทุนที่เรามีก็ได้นะแต่ถ้าเกิดฝากแค่ 1,500 แนะนำให้เทรดเท่านี้พอนะครับแต่บางคนเทรดแล้วก็โอ้โหใส่ไม้ใหญ่สุดท้ายหมดทบไม่ได้หายอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาบอกสัญญาณไม่ดีอะไรอย่างนี้คือคนเรามีหลายประเภทนะครับ อยากให้ใจเย็นๆเข้ามาเนี่ยค่อยๆลงทุนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้สัญญาณ1นาทีเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มเทคนิคลับด้วยนะครับอันนี้ผม แนะนำเลยนะครับกลุ่มเทคนิคลับตัวนี้เข้ามาเนี่ยเราจะได้ เข้าไลฟ์นะครับผ่าน เข้าไลฟ์ผ่านแอป Zoom นะครับโดยมีโค้ชหลายๆคนเนี่ยไลฟ์สัปดาห์ละ ไม่ต่ำกว่า10กว่ารอบเลยนะครับก็จะสอนเทคนิคสอนขั้นพื้นฐานต่างๆไปถึงขั้นสูงนะก็จะมีสอนอะไรต่างๆการบริหารการเงินแล้วก็ mindset ต่างๆนะครับโค้ชก็จะเอาประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์ให้ฟังอะไรอย่างนี้นะใครอยากทราบอะไรก็ถามสดๆได้เลยนะครับก็ถือว่าตัวนี้ ผมว่าคุ้มค่านะและมูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 150,000 บาทนะครับสำหรับการที่เราได้เข้าเรียนฟรีตรงนี้ด้วยผมถือว่าดีมากนะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นะ 1,500 บาทก็ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเหมือนกันมันก็เป็นเงินที่เราเทรดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเรียนรู้แล้วไม่ชอบนะครับถอนเงินออกได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่เราคิดแล้วก็การลงทุนของเราเองนะครับดูว่าเราพร้อมแค่ไหนนะ เห็นไหมบางช่วงสัญญาณก็เงียบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเงียบงี้ถ้าเป็นผมก็ปิดแล้วก็รอรอบต่อไปก็ได้ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บนะครับถ้าสัญญาณไม่มีก็ผมคิดว่าคงจะไม่ต้อง <laughs> รอแหละรอรอบใหม่ คุณจัสก็ถามมาว่าเงินเริ่มต้นควรเท่าไหร่ดีครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าการเริ่มต้นใช้สัญญาณที่ทาง 8x เขาตั้งเงื่อนไขไว้นะครับสัญญาณตัวนี้เป็นของ 8x นะครับที่จ้างทาง Sig-zy เนี่ย จัดทำขึ้นมานะเป็นสัญญาณ1นาทีนะครับตัวนี้ใช้ฟรีนะครับก็กำหนดไว้ที่ 1,500 บาทครับการที่เราฝาก 1,500 บาทไม่ได้หมายถึงว่าต้องเทรดให้หมด 1,500 บาทนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งอธิบายว่า ให้เราเทรดไม้เล็กๆนะครับแล้วเก็บทุนของเราไว้อยู่ในพอร์ต เป็นอย่างนั้นก็ได้เราค่อยๆเติบโตค่อยๆเพิ่มขึ้นไปครับเราอย่าเทรดเยอะเกินงบประมาณที่เรามีนะครับถ้าหมดแล้วเราไม่มีทุนมาต่อเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ไม่ต้องเทรดดีกว่านะครับเพราะว่ามันเหมือนการเราไปลงทุนอะไรแล้วเราไม่วางแผนผมอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้ววางแผนให้ดีๆนะครับโดยการเข้าไลฟ์เยอะๆเนี่ยมันฟรีหมดนะครับไลฟ์ที่ผมพูดเนี่ยฟรีหมดแล้วทุกคนจะได้เข้ามาเรียนรู้ก่อนอาจจะเทรดตามโค้ชโดยใช้ พอร์ตปลอมก่อนพอร์ต demo ก็ได้นะครับ เทรดเลยนะเทรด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 ไปเรื่อยๆจนเราชำนาญนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคเส้น EMA 25 แบบนี้นะครับที่ผมสอนเนี่ยก็จะมี แบบไงอ่ะเป็นเทคนิคอย่างอื่นอีกนะครับเราก็เลือกเทคนิคที่เราชอบครับแล้วก็มาฝึกจนเก่ง นะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเงินจริงจากจำนวนน้อยๆก่อนแล้วเราค่อยเพิ่มนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเริ่มต้น 1,500 บาทถือว่าโอเคและเหมาะสมมาก ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะครับสำหรับทุกคนนะ ก็ราวๆนี้โอ้สัญญาณเงียบเลยนะครับ อ่ะก็ ฝากไว้งี้แล้วกันผมเทรดแค่นี้พอแล้วสำหรับรอบนี้นะครับอ่ะฝากไว้งี้สำหรับใครนะครับที่สนใจทักมาได้เลยเริ่มต้นเร็วคุณก็ประสบความสำเร็จเร็วแต่ไม่ใช่ว่าอะไรมันจะได้ง่ายๆนะต้องฝึกฝนนะครับเข้ามาให้ต้องเรียนรู้ก่อนนี่ก็พูดตามความเป็นจริงนะไม่ใช่เข้ามาถึงไม่ใช่เข้ามาถึงกะจะรวยอย่างเดียวเราจะต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็มีวางแผนมีวินัยแล้วก็อะไรอีกหลายๆเรื่องนะครับซึ่งเราจะสอนให้ฟรีนะตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มศึกษาก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้อยากจะ ลงเริ่มต้นอะไรนะก็กด subscribe กันไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมีมา live trade แบบนี้แล้วก็มีตัวเทคนิคดีๆเพิ่งเทคนิคดีลงแล้วก็จะได้เรียนรู้กันไปเอาไปลองไปเทรดเล่นดูได้นะครับเมื่อวันก่อนก็เพิ่งลงไปคลิปนึงนะครับลองไปติดตามดูกันได้นะครับ โอเคงั้นวันนี้ผมก็ไลฟ์สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าสัญญาณหมดแล้วไม่มีนะครับต้องรออีกเว้นไปสักชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยมาจัดต่อใครมีสัญญาณก็มาเทรดกันได้นะครับวันนี้ผมก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ที่ดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันกับ Live Trade แล้วก็คลิปใหม่ๆของผมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ